หลังความมืดยังมีแสงสว่าง เรื่องราวของน้องแป้งอายุ 13 ปี สะหวันนะเขตที่ถูกหมู่รุมตีหั่นทุกคน ล่าสุดเห็นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อุปถัมภ์ค่าฮ่ำค่าเฮียนน้องเถิง 5 ล้านกีบ ซ้อน้ำนั่นเอง ซ้อน้ำเพิ่นก็โปรไฟล์ดีเด้เนาะ เพิ่นก็เป็นคนลาวคือกันนี่แหละ ชีวิตเพิ่นก็แต่ยังน้อยเพิ่นก็ลำบาก แต่ว่าเพิ่นก็ไปได้ดิบได้ดี ด้วยว่าความสามารถของเพิ่นเองเนาะ ไปอยู่สิงคโปร์พู้นใด๋พี่น้อง เดี๋ยวนี้นะ ซ้อเองก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งทางสังคมว่าซั่นซะ ที่มีการเคลื่อนไหวเนาะ เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมือง เพิ่นก็มีข้อคิดดีๆหลายด้านเนาะ ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความคิดความอ่านก้าวหน้า เป็นบุคคลที่ทันสมัย บุคลากรที่มีคุณภาพว่าซั่นซะ ของอันสังคมลาวเฮา ถึงว่าเพิ่นจะบ่ได้อยู่ประเทศลาวก็ตาม เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเมืองนาพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีจิตใจอุปถัมภ์น้อง โดยเพิ่นโพสต์ในเฟซส่วนตัวเนาะว่า เบิ่งเฮือนน้องผู้ถืกรุม 4 รุม 1 หรือว่า 5 รุม 1 หั้นนะ ข้อยโคตรซัง แล้วก็บ่มักเนาะ คนที่เอาเปรียบ คนที่บ่มีทางสู้ ที่น้องบ่ตอบโต้ น้องยอมทุกอย่าง พวกมึงก็ยังเอาเปรียบเขาอีกเนาะ ควรระดมทุนการศึกษาช่วยน้อง มีทุนเฮียนต่อดีบ่เนาะ อันนี้เนาะ ซ้อเองก็อยากระดม อยากเป็นผู้หนึ่งที่ตั้งตน เพื่อว่าผู้ใดมีใจดี มีงบมีหยังแหน่ก็อยากช่วยเหลือน้อง แต่ว่าซ้อนี่ตั้งตนขึ้นมาเป็นคนแรกเนาะ โดยซ้อน้ำให้ 5 ล้านกีบว่าซั่น ไผอยู่ใกล้น้อง บอกน้องติดต่อหาซ้อน้ำแหน่เด้อ เพิ่นว่าเนาะ ถือว่าเป็นทุนการศึกษา 14 ปี อายุส่ำลูกสาวหล้าข้อยเลย ลาวว่า อย่าเป็นคนที่อ่อนแอเกินไปนะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เด้อ ว่าซั่นนะ ซ้อน้ำเองก็ถือว่า เพิ่นก็เคยช่วยเหลือระดมเงินช่วยโฮงฮ่ำโฮงเฮียน แอดมินก็เห็นในโปรไฟล์เพิ่นก็ได้ เป็นบุคคลหนึ่งที่ว่าบ่เว้าแต่ปาก ลงเหื่อลงแฮงลงเงินพร้อมเนาะ เพิ่นก็เลยอยากรณรงค์ ผู้ใดใจดีซ่อยซะเนาะ น้องแป้งอายุ 14 บ้านโพนสว่างใต้ นครไกรสอน แขวงสะหวันนะเขตนี่เองทุกคนเนาะ น้องเองก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว คู่กรณีก็ได้ถูกดำเนินคดีแล้ว แต่ถ้าว่าอาจจะบ่ได้เข้าคุกดอกพี่น้อง เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เบิดเย็กก็สิมีแต่เอิ้นไปสั่งสอนหรือว่าศึกษาอบรมทางด้านกฎหมายให้ฮู้มาตรานั้นมาตรานี้ซื่อๆเนาะ แล้วก็มีการปรับใหมกันตามกระบวนการนั่นแหละทุกคน แต่ว่าใดๆน้องก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ก็หวังว่าหลังจากเรื่องนี้ผ่านไปเนาะ คู่กรณีหรือว่าคู่อรินะจะบ่นำมาแบบว่า เจ้าเคียดเจ้าแค้น เอาคืนอีหยังน้องอีกเนาะ เพราะว่าก็ถือว่าเสียเงินแล้วก็เสียทั้งหน้าพร้อมเด้เนาะ ทำลายร่างกายหมู่ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นความ แล้วก็ออกสู่โซเชียลแหน่ ถืกกฎหมายปรับใหมแหน่ ນ້ອງແປ້ງເອງເນາະ ກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ເພາະວ່າບໍ່ມີເງິນ ແມ່ກໍເສຍຕັ້ງແຕ່ອາຍຸຍັງນ້ອຍໆພຸ້ນວ່າຊັ້ນ ອາໄສຢູ່ກັບພໍ່ສອງຄົນ ພໍ່ເອງກໍເຖົ້າແລ້ວ ກໍບໍ່ມີວຽກເຮັດງານທຳວ່າຊັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຊີວິດຄົນເຮົາກໍເບິ່ງສະຖານທີ່ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົານີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍັງມີອີກຫຼາຍໆຄົນທີ່ດ້ອຍໂອກາດ. ເລື່ອງນີ້ກໍຖືວ່າມັນເປັນສິ່ງສະທ້ອນໃຫ້ສັງຄົມເຮົາວ່າ ໃນສັງຄົມເຮົາຍັງມີຄົນດີແລ້ວກະຄົນຊົ່ວເນາະ. ຄົນດີນີ້ຂໍໃຫ້ມີຫຼາຍໆ ແລະ ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ພວກອິນຟູ ຢູທູບເບີ ຫຼືວ່າອິນຟລູເອນເຊີໃນເຟສໃນຫຍັງນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຖືວ່າທຳໜ້າທີ່ຂອງຕົວເອງໄດ້ດີພໍສົມຄວນເນາະ ຊ່ອຍກະຈາຍຂ່າວແບບນີ້ອອກໄປ. ນີ້ແຫຼະຜູ້ທີ່ເພິ່ນໃຈດີ ເພິ່ນກໍຫຍິບຍື່ນຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ໂຊຊຽວມັນກໍເປັນເໝືອນດາບສອງຄົມ ດ້ານດີມັນກໍຈະສົ່ງຜົນດີ ດ້ານບໍ່ດີມັນກໍຈະສົ່ງຜົນບໍ່ດີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ກໍຖືວ່າເລື່ອງນີ້ກໍຫຼັງຟ້າມືດກໍຍັງມີຟ້າສະຫວ່າງ. ໂອ້ຍ ແອດກໍວ່າບໍ່ເປັນນີ້ ມາກະຈາຍຂ່າວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຮູ້ພຽງສ່ຳນີ້. ຖ້າຜູ້ໃດຢາກສົມທົບທຶນ ຫຼືວ່າຢາກຊ່ອຍໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຮຽນຕໍ່ ກໍສາມາດຮ່ວມໂປຣແກຣມ ຫຼືວ່າອັນໂຄງການກັບສໍ້ນ້ຳໄດ້ເນາະ. ສໍ້ນ້ຳເພິ່ນຕັ້ງຕົນໄປແລ້ວ 5 ລ້ານກີບທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ເນາະ. ຄັນຄືໝູ່ເຮົາເຈົ້າຂ້ອຍນີ້ເຮັດງານເປັນເດືອນ ເຮັດວຽກເປັນເດືອນພຸ້ນເລີຍ ຍັງຊິໄດ້ 5 ລ້ານຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ພະໃຈບຸນອີ່ຫຼີ ຊື່ເຟສເພິ່ນວ່າ ອັນລິນລີລີເນາະ ຫຼືວ່າອາຄິງລີນັ້ນເອງ ເພິ່ນຢູ່ທີ່ປະເທດສິງກະໂປເດີທຸກຄົນ. ຂອບໃຈເດີສໍ້ເດີ ທີ່ວ່າເຫັນອັນນ້ອງຕາດຳໆ ບໍ່ມີທາງສູ້ ກະຍັງໃຈດີ ເຈົ້າຜູ້ມີຫົວຄິດຫົວຫານະ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ກໍຖືວ່າຂອບມົກຂອບໃຈເນາະ. ຄົນລາວພາຍໃນປະເທດຊ່ອຍຫຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ກະນີ້ແຫຼະ ຊ່ອຍຜັກດັນເລື່ອງນີ້ໃຫ້ເຖິງຜູ້ທີ່ໃຈບຸນ ຜູ້ທີ່ມີງົບ ຜູ້ທີ່ມີກຳລັງ. ແລະກະບໍ່ລືມເນາະ ຮີໂຣຄົນແລກຄົນທຳອິດຂອງເຮົາກໍຄືອ້າຍບຸນທະວີນັ້ນເອງ ຫຼືວ່າວີຈອມພະລັງເນາະ ຊື່ເພຈເພິ່ນ. ເພິ່ນພານ້ອງໄປທວງຄວາມຍຸຕິທຳ ພາດຳເນີນຄະດີ. ຄັນຊິເວົ້າໄປເນາະ ປະຊາຊົນຄົນຕາດຳໆນີ້ບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າຊິດຳເນີນຄະດີຈັ່ງໃດ ຊິເຮັດແບບໃດ ຈັ່ງຊິແບບ ເວົ້າລວມແລ້ວບໍ່ກ້າ. ເອົາຈິງໆ ອອກມາຈາກໃຈຈິງກໍຄືບໍ່ກ້າຊິເລີ່ມຈາກໃສ ໄປຫາໃຜ ເຂົ້າປະຕູໃດ ຫ້ອງການໃດ. ເອົາຈິງໆ ເລື່ອງຈິງຂອງຄົນລາວເຮົາເດ້ນີ້ ເວລາມີບັນຫາປຶບນີ້ ຊິແຈ້ງຄວາມອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ບໍ່ຮູ້ທາງໄປທາງມາ ແບບນີ້ຊະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ພົບແສງສະຫວ່າງເນາະ ອ້າຍເພິ່ນພານ້ອງໄປ ຖືວ່າເປັນສິ່ງທີ່ດີເນາະ ໃນສັງຄົມເຮົາກໍໃຈຟູເດ້ທຸກຄົນເນາະ ມີຜູ້ພິທັກກົດໝາຍ ແລ້ວກໍມີຜູ້ທີ່ແບບຊ່ອຍເຫຼືອສັງຄົມດ້ວຍໃຈຈິງເນາະ. ເລື່ອງນີ້ກໍຕ້ອງຂໍ ตบมือให้ทางเพจวีจอมพลัง แล้วก็ซ้อน้ำลิลิลี่เนาะ อันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงพลังของสังคมเนาะพี่น้อง ในเรื่องของน้องอายุ 13 ปี น้องแป้งที่ถืกหมู่รุมทำร้ายหั้นนะเนาะ อันนี้ย้อนพลังของสังคมได๋ จั่งส่งต่อเรื่องราวของน้องหาผู้ที่ใจบุญ ผู้ที่มีอำนาจว่าซั่นซะ ฮู้จักทิศฮู้จักทางเนาะ ปฏิบัติหั้นนะ ภาษาน้องเองนี่คงจะบ่มีปัญญาเฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง รวมทั้งคนลาวหลายๆคนก็ตามเนาะ ไผก็อาจจะบ่กล้าเฮ็ดอีหยัง ก็เบิ่งแต่สภาพเฮือนน้องติล่ะเนาะ สิให้น้องเอาปัญญาในไสไปสู้เขา บางเทื่อเขาผัดลูกผู้ฮั่งตั้งมีเนาะพี่น้อง นี่แหละสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของสังคม พลังของโซเชียล คนลาวบ่ถิ่มกัน สิ่งนี้ก็ได้ซึมซับมาจากการที่เฮาเสพโซเชียล เฮาก็ได้เห็นบ้านอื่นเมืองท่านบ้านเพิ่นพากันเฮ็ดแนวใด มีผู้พิทักษ์กฎหมาย มีผู้ใจบุญ มีมูลนิธิ มีผู้ใจดี มีผู้อุปถัมภ์ มีผู้โดเนชั่นเนาะ ผู้บริจาคเงินช่วยเหลือ อันนี้ก็เนื่องจากว่าพลังของสังคม อินฟลูเอนเซอร์ล้วนๆเนาะ ที่ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดดอกออกผล ฉะนั้นแล้ว การที่เฮาเล่นโซเชียล หรือว่าแต่ละคนที่เป็นอินฟูหั้นนะ มีพลังมหาศาลเด้อทุกคน มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการผลักดันสิ่งต่างๆเนาะ ให้มันเกิดดอกออกผลได้ ฉะนั้นแล้ว ผู้ที่เสพข่าว เสพข่าว อย่าฟ้าวไปประณาม อย่าฟ้าวไปปักปำพลังของโซเชียล พลังของอินฟลู อย่าดูถูกเด้อทุกคน เพราะว่ามันมีพลังมหาศาล มีพลังหลายทุกคนเนาะ พลังจากโซเชียลนี่นะ ฉะนั้นแล้ว อินฟลูนี่ถือว่าเป็นโตขับเคลื่อนดีๆนี่เองเนาะ สิส่งต่อเรื่องดีหรือบ่ดีก็ตาม แอดมินอยากเว้าอีหยังว่าติในคลิปนี้ แอดมินอยากบอกอีหยัง ก็คืออยากบอกเป็นนัยๆว่า การที่เฮาเสพโซเชียลน่ะนะทุกคน อยากให้พิจารณาถึงคอนเทนต์ของเขาเว้าออกมานั่น ว่ามันถูกต้องแนวใด มันถูกบ่ บ่ถูกบ่ อย่าฟ้าวด่า หยุดไว้ซะก่อนเนาะ ความที่เฮาอยากฮ้าย ความที่เฮามีอคติ เชื่อเหลือเกินว่าคนลาวหลายๆคนยังมีอคติได๋เนาะ การที่มีอินฟลูออกมาเว้า ออกมาเว้าทั้งสองทางของเจ้าของ วิพากษ์วิจารณ์พิจารณาสิ่งต่างๆน่ะ เชื่อเหลือเกินว่ามีหลายคนก็บ่พอใจ แต่เฮาหยุดไว้ก่อน เฮาบ่พอใจ เฮาเก็บไว้ซะก่อนเนาะ และเฮาฟังเบิ่งว่าสิ่งที่เขาเว้าน่ะ มันแม่นบ่ มันมีเหตุผลอีหยังมาซัพพอร์ต มันถูกแล้วบ่ หรือมันผิดกับความคิดของเฮาซื่อๆเนาะ ให้เฮาพิจารณาเบิ่งว่ามันผิดจริงๆบ่ หรือมันผิดกับความคิดของเฮาซื่อๆเนาะ เขาเฮ็ดบ่ดีบ่ หรือว่าผิดกับอคติของเฮาเนาะ ที่มีต่อเขา อันนี้อยากให้เฮาซ่อยกันพิจารณาเนาะ ดังที่แอดก็เห็นหลายๆคลิปที่อินฟลูลาวหลายๆคนเอาลง ຖືກໂຈມຕີດ້ວຍຄົນລາວຄືກັນ ເອົາທົວໄປລົງນັ້ນໂນ່ນນີ້ ຈັກຊິລົງເຂົາເຮັດຫຍັງເນາະ. ສິ່ງທີ່ເຂົາເວົ້າກະພິຈາລະນາດ້ວຍເຫດແລະຜົນວ່າເປັນໄປໄດ້ ຖືກບໍ່ຕາມທີ່ເຂົາວ່ານະ. ຢ່າຟ້າວຕັ້ງຕົນຂຶ້ນມາວ່າເຂົາດູຖູກດ້ອຍຄ່າປະເທດໂຕເອງ. ສິ່ງນີ້ທີ່ແອດມິນເຫັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ປັກປຳເດີ ຄວາມຈິງເລີຍກໍຄືຄົນລາວເຮົາຈະມອງໄວ້ກ່ອນວ່າ ຜູ້ໃດທີ່ອອກມາເວົ້ານະ ຄືເຂົາດູຖູກດ້ອຍຄ່າປະເທດໂຕເອງ. ອັນຄຳໃດທີ່ເຂົາດູຖູກດ້ອຍຄ່ານະທຸກຄົນເອີຍເນາະ ເອົາອອກມາພິສູດກັນດ້ວຍເຫດແລະຜົນຈະດີກວ່າເນາະ. ຢ່າຟ້າວວ່າເຂົາດູຖູກດ້ອຍຄ່າ ເຂົາເວົ້າອອກມາມັນດີແລ້ວ ແທນທີ່ ໂດຍສະເພາະເນາະ ອິນຟູຕ່າງປະເທດ ເພື່ອນບ້ານຫຼືຈັ່ງໃດ ທີ່ເຂົາເວົ້ານັ້ນດີແລ້ວ. ດີແບບໃດ? ເຂົາເວົ້າແທນເຮົາ ເຮົາບໍ່ກ້າເວົ້າ. ຖ້າເວົ້າທົວລົງ ຖ້າເວົ້າໄປເຮົາມີຄວາມຜິດ. ເຂົາມາເວົ້າໃຫ້ ເຂົາເອົາອອກມາໃຫ້ໂລກໄດ້ເຫັນນະ ດີແລ້ວເນາະ. ຢ່າຟ້າວມອງວ່າມັນເປັນສິ່ງທີ່ບໍ່ດີ. ຖ້າເຮົາບອກວ່າມັນເປັນສິ່ງທີ່ບໍ່ດີ ຕົວຢ່າງຊະ ເລື່ອງອາຫານທີ່ວ່າເປັນປະເດັນໃນຊ່ວງນີ້ ຄົນໄທເນາະມາທ່ຽວລາວ ແລ້ວເຂົາຖ່າຍຄລິບວ່າ ໂອ້ຍ ຫ້າງສ່ຳນີ້ ແຕ່ວ່າອາຫານມັນແພງເນາະ. ມັນກໍຕົກໃຈສຳລັບເຂົາ ເພາະວ່າເສດຖະກິດບ້ານເມືອງເຂົາມັນບໍ່ໜ້າຊິແພງປານນີ້ ເຂົາວ່າ ມັນເປັນສິ່ງທີ່ຕົກໃຈ. ເຮົາຄົນລາວເຮົາກໍຄວນມອງວ່າ ແມ່ນຄວາມເຂົາວ່າມັນແພງຈິງ ແລ້ວມັນດ້ວຍເຫດໃດ ບ້ານເຮົາມັນນຳເຂົ້າສິ່ງຂອງນັ້ນໂນ່ນນີ້ ຄົນລາວເຮົາກໍຮູ້ເນາະ. ແລະມັນມີທາງບໍ່ຊິເຮັດໃຫ້ມັນຖືກລົງຄືເຂົາ? ຄົນລາວເຮົາຊິໄດ້ກິນໄດ້ໃຊ້ຄ່າຄອງຊີບທີ່ວ່າປົກກະຕິດີຄືເຂົາ. ອັນນີ້ມັນແພງເກີນໄປບ້ານເຮົາ ເຮົາກໍຄວນຄິດເນາະ ບໍ່ແມ່ນຊິໄປດ່າເຂົາວ່າ ໂອ້ຍ ມັນແພງກໍບໍ່ຕ້ອງສະແຕກ ບໍ່ມີປັນຍາກໍບໍ່ຕ້ອງກິນ ຂີ້ທຸກປານນັ້ນກໍບໍ່ຕ້ອງຊື້ກິນ. ມັນບໍ່ແມ່ນແບບນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງດ້ວຍເຫດແລະຜົນ. ການທີ່ເຂົາເວົ້າ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ດູຖູກເນາະ ດູຖູກຄືເວົ້າຫຍໍ້ຫຍັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ຫຍໍ້ຫຍັນ ເຂົາເອົາຄวາມຈິງຂຶ້ນມາເວົ້າ ເພື່ອໃຫ້ເກີດການປ່ຽນແປງ. ຖ້າເປັນໄປໄດ້ໃຫ້ເກີດການປ່ຽນແປງ. ເຮົາຄົນລາວບໍ່ຕ້ອງໄປດ່າເຂົາ. ເຮົາເບິ່ງດ້ວຍເຫດແລະຜົນ. ເຂົາເວົ້າມາມັນຖືກຕ້ອງວ່າ ຄວນເຮັດແນວໃດ? ເປັນຫຍັງມັນຄືແພງກະດອກກະເດຍແທ້ ແກ້ໄຂແນວໃດ? ອັນນັ້ນເຮົາຄວນວ່າ ບໍ່ແມ່ນຊິປົກປິດໄວ້. ການທີ່ເຮົາໄປດ່າເຂົາຄືເຮົາຕໍ່ຕ້ານຄວາມຈະເລີນ. ເຮົາພະຍາຍາມປົກປິດສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນໄວ້. ເຮົາພະຍາຍາມປົກປ້ອງໃຫ້ມັນແພງຄືເກົ່າ ຖ້າເຮົາໄປດ່າເຂົາ. ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ໄດ໋ເນາະ ຄວາມໝາຍມັນຄືເຮົາປົກປ້ອງ ປົກປ້ອງໃຫ້ສິນຄ້າແພງ ໃຫ້ຄ່າຄອງຊີບເຮົາແພງຄືເກົ່າເດ້. ຖ້າເຮົາໄປດ່າເຂົາ ຄືເຮົາປົກປ້ອງສິ່ງແບບນັ້ນ. ໃຫ້ທຸກຄົນຄິດເຫັນ ຄິດເບິ່ງນຳກັນ. ຖ້າແອດມິນເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພດ້ວຍ. ນີ້ແຫຼະ ຢາກສະຫຼຸບລວມກໍຄືພະລັງຂອງສັງຄົມມັນມີຄວາມສຳຄັນຫຼາຍເນາະ. ຕົວຢ່າງເຄສຂອງນ້ອງແປ້ງນີ້ກໍໄດ້ຖືກຊ່ວຍເຫຼືອ ແລະກໍໄດ້ມີຜູ້ອຸປະຖຳຍ້ອນພະລັງຂອງໂຊຊຽວເດີທຸກຄົນ. ຝາກໄວ້ ນະ ທີ່ນີ້ດ້ວຍ.